พอจบมาเราก็เดินช่างตลอดเลย 30 ปีเต็มๆ เราไม่คิดว่ามันจะมีปัญหาเรื่องโควิดสถานการณ์นี้เนาะไม่งั้นผมก็คงจะเดินช่างจนเกษียณเราว่างอยู่บ้านเนี่ยเราก็หาอะไรดูไปเรื่อยๆแล้วเป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวเปิดในเกี่ยวกับเรื่องก๋วยเตี๋ยวนะแรกๆเราก็ทำได้หม้อนึงแล้วก็แจกอยากรู้ว่ารสชาติเราเป็นไงที่เราทำอะแล้วก็แจกทั้งหมู่บ้านเลย ผมเป็น ผู้จัดการช่างในตำแหน่ง Engineer Manager อยู่ดูแลระบบอาคารทั้งหมด 30 ชั้นโรงแรมนี้ทำมาประมาณ 4 ปีเงินดีงานดีงานสบายเจ้านายดีพาไปเที่ยวข้างนอกทุกปีผมคิดว่าตรงนี้จะอยู่เนี่ยตลอดตรงนี้คือจุดตำแหน่งสูงสุดที่เราเคยทำมาเกือบ 30 ปีแล้วกะว่าเราจะเกษียณที่นี่เราจะไม่ไปไหนแล้ว <laughs> มันเกิดสถานการณ์โควิดนั่นแหละเจ้านายมาประมวลสถานการณ์ว่ามันน่าจะยาวปิดบริษัทเลย แล้วทีนี้เรามาคิดว่าเราก็มีวิชาเรื่องช่างถึงจะอายุเยอะจริงแต่ว่าโมงนี้มันต้องทำอะติดไฟอะไรไม่ทำเลยเพราะไม่รับแต่ตอนนี้มันว่างทั้งวันเอาหมด <laughs> ติดปลั๊กตัวหนึ่งติดไฟดวงเดียวผมก็ไปทำเมื่องานช่างเราอายุเยอะแล้วไงมันจะทำเยอะๆทำค่อยได้ก็เลยคิดว่าอยากจะมาค้าขายแต่เป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวก็เลยเปิด YouTube ดูเปิดไปเรื่อยวันๆเจอเพจหนึ่งที่เขารีวิวก๋วยเตี๋ยวเรือวิธีการทำเราก็เลยดูแล้วเรามาลองทำดูแรกๆเราก็ทำได้หม้อหนึ่งแล้วก็แจกอยากรู้ว่ารสชาติเราเป็นไงที่เราทำอ่ะแล้วก็แจกทั้งหมู่บ้านเลยจุดเด่นของเราก็คือมันเป็นก๋วยเตี๋ยวที่แบบไม่ต้องปรุงน้ำจะข้นมากนัวๆชิมให้ชิมก่อนปรุงจะเผ็ดนิดนึงแต่ถ้าใครแบบว่าไม่กินเผ็ดบอกได้เราก็จะไม่ปรุงอยากจะขายราคาแบบว่าช่วย15 บาทเผื่อใครแบบมีงบน้อยมี30 บาทกิน2ชามอิ่มหรือชามเดียวคนกินน้อยก็อิ่มได้15 บาทคือก๋วยเตี๋ยวหมูชามกลางเรา40 บาทถ้าอยากจะพิเศษหน่อยกินชามละ50 บาทแต่ถ้าคนมาแบบเป็นครอบครัวอยากกินแบบเป็นหม้อไฟร้อนๆเรามีแบบชุดหม้อไฟ150 บาทเรามีเส้นให้มีก๋วยเตี๋ยวไก่อะเราแยกหม้อหม้อลวก1หม้อหม้อหมู1หม้อหม้อไก่1หม้อเราแยกลูกสาวทำงานอยู่บริษัทหนึ่งอยู่กรุงเทพเกิดสถานการณ์โควิดเหมือนกัน มาช่วยพ่อทำเราแนะนำให้ลูกสาวแบบขายหมูเต๊ะหมูเต๊ะกับขนมจีนก็ส้มตำลูกสาวก็เลยมาขายด้วยเราก็อยากให้มาอยู่ด้วยกันนะเป็นธุรกิจครอบครัวเนาะร้านผมเปิด8 โมงเช้าปิด5 โมงเย็นเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดครับพิกัดร้านอยู่ ซอยมาบยาเลีย 31 หรือไม่ก็เข้า Google Map ได้เลยพิมพ์ชื่อได้เลยว่าก๋วยเตี๋ยวเรือตาจ๊อด พอจบมาเราก็เดินช่างตลอดเลย 30 ปีเต็มๆ <laughs> เราไม่คิดว่ามันจะมีปัญหาเรื่องโควิดสถานการณ์นี้เนาะไม่งั้นผมก็คงจะเดินช่างจนเกษียณเราว่างอยู่บ้านเนี่ยเราก็หาอะไรดูไปเรื่อยๆแล้วเป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวเปิดในเกี่ยวกับเรื่องก๋วยเตี๋ยวนะเราชอบอันไหนเราอยากทำอันไหนเราทำเลย ผมคิดว่าถ้าเราชอบอันไหนแล้วเราตั้งใจทำเนี่ยผมว่าดีมันจะได้จริงๆ